อุ้ยเบสแน่นมาก โอเค สวัสดีครับผมสายที่ music ยังอยู่กับกีตาร์วินเทจกันต่อ จริงๆจะลงไว้ให้ตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมาแล้ว <laughs> ไม่มีเวลาแพ็คของทั้งวันเลยนะครับผมมี คือจริงๆอ่ะ เชื่อไหม ผมเป็นคนที่ชอบกีตาร์ทรง OM มากเลย ผมชอบเนื้อเสียงของทรง OM นะ ผมว่ามันดีกว่าทรง Dreadnought ด้วยซ้ำไปนะครับผม อย่างตัวเนี้ย FG 120F นะครับผม Made in Japan ป้ายดำนะครับผม นี่ คือเอาจริงๆนะ ผมบอกให้เลยกีตาร์ Yamaha นะ ผมว่าป้ายเขียว ป้ายดำ ป้ายแดงอ่ะ ผมว่าเสียงดี <laughs> เสียงดีกว่าพวกป้ายส้มอีกนะครับผม มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ อย่างรุ่นนี้ป้ายดำเสียงค่อนข้างที่จะแน่น แน่นเลยแหละ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู ถ้าเป็นพวกทรง Dreadnought อ่ะ พวกป้ายส้มอ่ะ เสียงมันค่อนข้างที่จะใสๆใช่ไหมบางท่านอ่ะบอกว่าซื้อพวก F3 มาเสียงไม่ดี คือมันเป็นทรง Dreadnought มันทำออกมา เป็นเอกลักษณ์ของกีตาร์ทรงนั้นๆ คือเสียงมันจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพวกทรง OM อ่ะ เสียงมันจะทึบๆ แล้วก็นุ่มๆ มีความหวานในตัว ลองฟังดู เล็บยาว อุ้ยตีคอร์ดมันมาก โอ้แจ๋ว ตัวนี้คุ้มมากนะครับผม ตัวนี้ป้ายดำ 120F นะครับผม Made in Japan ผมให้ไปเลยราคาอยู่ที่ 4,300 นะครับผม ตัวนี้ท่านใดที่มีกำงบที่กำลังจะเดินบนห้างกำลังจะไปซื้อตระกูล F ผมแนะนำให้เล่นนะกีตาร์ Yamaha สู้งาน Japan ไม่ได้ นะครับ <laughs> ผมว่าผ่านมือมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยพวกงานญี่ปุ่น พวกงานกีตาร์ Yamaha แต่มันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราด้วยนะ โอเค ตัวนี้ป้ายดำราคาอยู่ที่ 4,300 นะครับผม สภาพ สวย เอ้ยผมลืมให้ดูสภาพ โทษที พอดีวันนี้ค่อนข้างจะรีบนิดนึง อ่ะ ไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผม นี่ ถ้าเป็นพวกตระกูลป้ายดำอ่ะ มันจะมีโลโก้อยู่ตรงหัว แล้วก็ลูกบิดเดิมๆเป็นลูกบิดคลาสสิกรุ่นเก่าคอจะเป็นมะฮอกกานีคอสวยมากแทบจะไม่มีเยินเลยข้างหลังเป็นมะฮอกกานีนะครับผม แต่ที่ก็เป็นพวกขนแมวทั่วไปไม่มีตำหนิอะไรหลักๆคือผมเป็นคนชัดเจนนะขายของมีตำหนิอะไรผมก็จะแจ้งเนี่ยอย่างจุดเล็กๆจริงๆผมไม่อยากแจ้งเลย <laughs> โอเคตามนี้แหละแล้วก็นิดๆหน่อยๆนะครับผมเห็นไหมเห็นไหม เล็กๆน้อยๆทั่วไป แล้วก็ข้างๆอ๋อข้างๆมันมีรอยขีดข่วนนิดนึงนะครับผม มือสองนักรบย่อมมีบาดแผลอย่าไปซีเรียสมันในสภาพนี้ถือว่าเกินคุ้มแล้ว โอเคข้างๆสวยเลยข้างหน้าหน้าไม้สวยมากนะครับ นี่สาย ผมเชื่อว่าสายที่มันติดมาผมว่ามันดีกว่าสายที่ผมเปลี่ยนที่จะเปลี่ยนให้ลูกค้าอีก ตัวนี้สายยังใช้งานได้อยู่นะครับผมอาจจะดำนิดนึง เดี๋ยวผมจะแถมสายไปให้ด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าเขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็อันนั้นก็เรื่องของลูกค้าไปโอเคทัชชิ่งต่ำเล่นง่ายนะครับผมคอสวยเลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,300 ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250เหมือนเดิมกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำเท่านั้นนะครับผมเหมือนเดิมครับผมหลายท่านสั่งซื้อสินค้ากับเรารู้จักกันดี <laughs> ไม่ต้องกลัวโดนโกงส่วนใหญ่คนที่โดนโกงเชื่อไหมหาแต่ของถูกคือบางท่านอ่ะเข้าใจอยู่อยากหาของถูกได้แต่สภาพมันไม่ดีกีตาร์มันไม่สมบูรณ์แบบผมเคยเจอลูกค้าผมที่ซื้อไอ้ รุ่นป้ายเขียวไอ้ทรง Dreadnought เขาซื้อมา 3,000 อุ้ยสภาพเละมากสภาพไม่ผ่านเลยแถมเอามา set up ที่กีตาร์ที่ร้านเหล็กขันคอใช้ไม่ได้อีกคือของถูกอ่ะบางทีเราอย่าเห็นแก่ของถูกไม่โดนโกงกีตาร์ก็ไม่สมบูรณ์ประมาณนี้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรอันนี้ถ้าใครหาของถูกก็ปล่อยผ่านได้เลย ตัวนี้รายละเอียดตามที่ผมลงให้ถ้าเจอใน YouTube ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลย ถ้าเจอใน เพจในเฟซก็ทักแชทส่วนตัวเข้ามาได้เลยนะครับผม ป้ายดำเล่นเลยหรือใครมีลูกที่กำลังเริ่มหัดเล่นนะครับผม OM หรือผู้หญิงก็ได้นะครับผมที่ตัวเล็กๆหน่อยส่ง OM เล่นเลย Yamaha Japan คำว่าตัวตอก Japan ไม่มีอายเอาไปหิ้วไปเล่นที่ไหนไม่อายใครนะครับผมโอเคฝากด้วยครับป้ายดำขอบคุณมากครับ